สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เจียร์ซุปเปอร์แซ่บจะลองหัดปลูกผักชีฝรั่งดู เห็นต้นต้นเขาสวยดีก็เลยตัด ตัดออกแล้วก็เลยลองมาปักปักดูนะคะว่าเขาจะสวยแค่ไหน นี่ตอนนี้เพิ่งจะปลูกหนึ่งวันค่ะ นี่หนึ่งวัน อันนี้ ลองปักแล้ววันที่ สามวันต้นนี้กระถางนี้สามวันนะคะ ส่วนกระถางนี้เจ็ดวันแล้ว จะลองดูว่าจะสวยแค่ไหน จะดูตอนเขาโตนะคะ ว่าเขาจะสวยไหม ก็จะใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า นี่ ลองหัดปลูกดูว่าเขาอยู่ในกระถางนี้เขาจะสวยหรือเปล่า นี่ค่ะ ชอบมากเลยปลูกพวกพืชผักสวนครัว เดี๋ยวจะให้ดูตอนโตอีกทีนะคะ ว่าเขาจะกอใหญ่หรือเปล่า หรือจะโตขึ้นหรือเปล่า จะเขียวสด เขียวสวยหรือเปล่า เจ็ดวันนี่เจ็ดวัน หนึ่งวัน สามวัน นี่ ปลูกในกระถางผักชีฝรั่ง ดูแล้วสบายใจดีปลูกพืชผักสวนครัว นี่สวยไหมคะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูตอนโตว่าเขาจะสวยแค่ไหน ว่ากอเขาจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า สวัสดีจ้า